ทำไมไม่มางี้ตั้งแต่แรก เอ็ม จี Extender Big Minorchange ตัวจริง ทึ่งมากๆ ในงาน Chengdu Autoshow สองพันยี่สิบ ที่ประเทศจีน จัดเป็นงานแสดงรถยนต์ที่โชว์ขึ้นอย่างเงียบๆ ภายใต้ภาวะโควิด สิบเก้า และภายในงานก็มีจัดแสดงรถต้นแบบว่าที่ เอ็ม จี Extender Big Minorchange หรือที่เรียกกันว่า maxus Pickup Concept ซึ่งในปัจจุบันรถกระบะ maxus T หกสิบ และ T เจ็ดสิบ ก็เป็นรถฝาแฝดเดียวกันกับกระบะ เอ็ม จี ที่ขายในเมืองไทยครับ เพียงแต่กระบะ maxus มันเปิดตัวมาแล้วในช่วงปลายปี สองพันสิบหก ที่ประเทศจีน อีกไม่กี่เดือนเจ้ากระบะ maxus รถต้นฉบับกระบะ เอ็ม จี ก็จะมีอายุครบ สี่ ปีแล้ว ทาง เอส เอ ไอ ซี ต้นสังกัดจึงต้องมีการเรียกความสดใหม่ โดยการเร่งปรับโฉมในฉบับ Big Minorchange รถกระบะ maxus Pickup Concept จะเป็นการแสดงออกถึงทิศทางการออกแบบใหม่ของรถยนต์ maxus แบรนด์รถยนต์อเนกประสงค์ที่มีหน้าตาไปโทนล้ำสมัยมากขึ้นนะครับ ลบภาพความเชยทิ้งไปเลย การออกแบบด้านหน้าจะแบ่งเป็นสองไฟ layer นะครับ ก็คือไฟด้านบนแล้วก็ไฟด้านหน้านั่นเอง แต่จะเน้นหนักตรงที่ขนาดช่องดักลมที่มีขนาดใหญ่มากตามโหงวเฮ้งคนจีน และทรงดีไซน์ด้านหน้าแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นดีไซน์ที่มีอยู่แล้วในบรรดา maxus เอส ยู วี ที่จำหน่ายในจีนนั่นเองครับ พร้อมกันนี้ยังมีการลงทุนออกแบบซุ้มล้อหน้าใหม่ และฝากระโปรงหน้าที่ดูเท่และทันสมัย แต่น่าแปลกตรงที่ลายสลักดีไซน์บานประตูด้านข้างนั้น กลับดูไม่แตกต่างจากกระบะ เอ็ม จี ที่จำหน่ายอยู่ขณะนี้ อาจเป็นเพราะว่าสัดส่วนของตัวถังหรือว่าเส้นสายของบานประตูเนี่ยค่อนข้างที่จะลงตัวดีมากอยู่แล้วครับ แต่ที่ดูลงทุนออกมามากเลยก็คือ มีการปั๊มลายนูนบริเวณด้านข้างกระบะใหม่ ที่มีการปั๊มนูนลวดลายที่สวยสง่าขึ้น ดูไม่มากไปไม่เหลี่ยมไปแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะครับ พร้อมกันนี้ยังมีการเปลี่ยนไฟท้าย แอล อี ดี ใหม่ และตกแต่งฝากระบะท้ายให้ดูเป็นรถลุยมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการใส่ชุดตกแต่งรอบคันเพื่อให้รถดูดุขึ้นอีกด้วยครับ ช่วงล่างก็จะมีการปรับจูนมาสำหรับการขับขี่แบบออฟโรด พร้อมยางสำหรับบุกตะลุยทุกสภาวะพื้นถนน สำหรับการออกแบบภายในห้องโดยสารของ maxus Pickup Concept หรือว่าที่ เอ็ม จี Extender Big Minorchange มีความเปลี่ยนแปลงจากเดิมมากครับ คือยกแผงของเดิมทิ้งออกไปให้หมดนะ แล้วใส่แผงแดชบอร์ดอันใหม่ ที่มีการออกแบบแนวคล้ายรถเยอรมัน คือให้แผงมาตรวัดและแผงหน้าจอสัมผัสตรงกลางอยู่ติดชิดกัน แต่ปุ่มใต้แผงปุ่มกดแอร์นั้นก็จะออกแนวได้รับแรงบันดาลใจมาจาก iCockpit ของเปอร์โยรุ่นใหม่ไม่น้อยเลยทีเดียว และแน่นอนว่าการใช้วัสดุตกแต่งหรือโทนสีก็ดูดีมีชาติตระกูลกว่าเดิมเยอะมากๆๆเลยนะครับ จะบอกไว้เลยว่าเออ Maxus หรือ เอ็ม จี น่าจะออกแบบมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ แต่ก็เข้าใจว่าทุกอย่างมีกระบวนการหรือขั้นตอนเวลาของมัน เพียงแต่เวลานี้การหาทิศทางการออกแบบของ maxus ก็ค่อนข้างจะแข็งแกร่งแล้ว แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงสุดๆเลยว่ารถกระบะ maxus Pickup Concept นี้ก็จะกลายร่างเป็น mg Extender โฉม Big Minorchange ที่น่าจะเปิดตัวในไทยภายใน หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า ที่คาดว่าน่าจะมีการดัดแปลงช่องดักลมให้มาในสไตล์สปอร์ตแบบ เอ็ม จี มากขึ้นนะครับ สำหรับตลาดจีนนั้นยังไม่มีการระบุว่า Maxus กระบะนี้จะมีการปรับโฉม Big Minorchange เมื่อไหร่ แต่สำหรับในตอนนี้นั้นนะครับ เอ็ม จี Thailand ก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จกับการดันยอดขายรถกระบะ เอ็ม จี Extender โดยการโหมโปรโมทและโหมอัดแคมเปญเร้าใจมาอย่างไม่หยุดหย่อน เรียกว่าโฟกัสไปที่รุ่นนี้อย่างมาก จนตอนนี้นะครับ ยอดขายกระบะ เอ็ม จี Extender ในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบ ทำได้สูงถึง หกร้อยหกสิบเอ็ด คัน แซง Chevrolet Mazda และ Tata ไปแล้วนะครับ และมีวี่แววว่าน่าจะสามารถทำได้มากกว่านั้นอีกด้วย และถ้าเปิดตัว Big Minorchange ก็คิดว่ายอดขายของ เอ็ม จี Extender ก็น่าจะใกล้เคียงกับเป้าหมายที่เขาตั้งเอาไว้อยู่เหมือนกันก็คือหลัก หนึ่งพัน คันต่อเดือนนั่นเองครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ